ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี บากิ วี สอง นะครับ ไปมาผมเปิด ห้าสิบ เพชรแล้วออกเป็นมูนักปั่นเฉยเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากนะ เพราะว่าผมผมเนี่ย เอ่อ กบม่วงเนี่ยค่อนข้างจะล้นคลังมากๆนะครับ กบม่วงนะ เดี๋ยวให้ดูกบม่วงสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เอ่อ เอ๊ะ อะไรอะ แปลกๆ ยี่สิบสี่ตัวใช่ไหม ที่จริงไม่มีเยอะกว่านี้ป่ะ ผมจะได้มีสามสิบนู่นวะ อ๋อ อาจจะไม่ค่อยได้ฟาร์มมั้ง ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวคิดก่อนแทนตัวอะไรดี นี่เลย ทาเคมิจิ ลาก่อนเลยเพื่อน ถ้าเมไฟผมมีเมกุมินอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้อีกนะ น่าจะจัดทีมประมาณนี้ไปก่อนเดี๋ยว ต้องไปเก็บจุติอีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้มีจุติอะไรที่ พอจะดันขึ้นเลยได้บ้างไหมนะ ตอนนี้น่าจะทำเก้าดาว นะครับ แต่ไม่รู้ของทำเก้าดาวพอหรือเปล่า อืม เดี๋ยวผมไปดูด้วยว่า เซนทอร์กับไอริสเหรอ เซนทอร์ อลิส มีเซนทอร์แล้ว เออ เดี๋ยวนะ หาอะไรอีกนะ อลิสไม่มีเนาะ ซอ อ๋อ ซอไม่มี โอเค มีเซนทอร์ ฮะ ใช่ไหม เบอร์เบอร์นะ อันนี้กลางคืนแล้วนะครับ อันนี้ผมรอเที่ยงคืนเลยนะ แล้วก็มาเปิดนะ ได้เฉยนะ เซนทอร์มีสูตร โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บจุติแล้ว เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผมเก็บเสร็จแล้วละกันนะครับ ผมก็ได้ไปเก็บจุติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครบแล้วนะ เดี๋ยวไปตีบวกไอ้นี่ด้วย น่าเป็น พี เจ็ด นะ จะได้เผื่อไปตีบวกตัวต่อไปนะครับ โอเค เซนทอร์ผมไม่มีครับ ไม่มีอีกตัวหนึ่ง นะ เรียบร้อย โอเค ยัดแม็กนะครับ ดีนะที่ผมเก็บกบม่วงมานะ ไม่ได้ไปยัดไอตัวไออะไรอะ ไอบอสนั่นน่ะ เออ โอ้ยไป น่าจะยังไม่ได้นะอ๋อขาดไอ้นี้ อืม ผมเก็บทันไหมเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำอ่าเขาเรียกว่าไงนะ สิบหกหรอ ไม่ค่อยทำ quest รายวันดีนี้ด้วยดิ สยองจัด โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปโยกเกียร์สักแป๊บนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ ผมก็ได้ทำการโยกเกียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เอ่อโยกไปประมาณนี้มีโดนแน่นอนแล้วก็ใส่รองเท้ากับกระเป๋านะครับ จริงๆก็ตอนแรกคิดว่าจะโยกอันนี้มาใส่ให้แหละแต่ ไปมาขี้เกียจโยกนะครับ ใส่ให้เมคูมินไปแหละอ่ะ อืม ให้มันเป็นตัวแบกไปเลยนะครับ ไหนๆก็เก้าดาวแม็กแล้ว อ่าเดี๋ยวอัปเดตตอนนี้เลยละกันสำหรับเกียร์นะผมก็ใส่แบบไม่ได้แบบเวอร์นะผมก็ใส่แบบกลางๆอ่ะ นี่นะครับ อืม อย่างที่ผมว่าผมอยากทำม็อบมากกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่าม็อบผมใส่เกียร์โหดไงก็อยากทำเก้าดาวให้มัน damage แรงขึ้นนะ อืมจะได้โจมตีครั้งสุดท้ายด้วยถ้าได้ก็ดีมากเลย อืม เฮ้ มันก็ตีผมเข้ายากก็ตอนเนี้ย นี่ตกมาเงินสามเลยฮะ ไป เฮ้ยทำไมมันเป็นตัวเดิมอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่เป็นตัวเดิมอยู่เนี่ย ผมเปลี่ยน อ๋อ ผมไม่ได้ใช้ทีมหลักหนึ่งตีหรอ ปกติผมใช้ทีมหลักหนึ่งตีไม่ใช่หรอ สยองเลยอะดิ เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมก่อนละกัน เปลี่ยนนี้ด้วย อ่า ปึ๊บ อืม ใส่ตัวการบินด้วย ตัวการบินไว้ด้านหน้าหลังดีกว่า ปึ๊บ โอเค แล้วผมเผลอสลับทีมผิดอีก โคตรเบลอร์นะครับ ขออภัยด้วยนะ โอเค ไป เรามาดูดีกว่า นี่ ชุดเดียว แต่มูลเราก็จะบางนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เลือดเลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย แบบเดียวแตก เดี๋ยวผมว่าผมซื้อสิบเพชรด้วยดีกว่าไหม โอ้โห เออเขาบอกว่า buff damage ขึ้นมาด้วยใช่ไหมมูนเนี่ย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูซิว่ามัน buff อะไรมานะ อ๋อ จากห้าร้อยเป็นแปดร้อย ที่เหลือก็เหมือนเดิมปะ หกวิเหมือนเดิมหมดเลย อ่า ก็ damage ก็แรงขึ้นนะ แปด หกวิแปดห้าสี่ครับ แปดหกห้าสิบสี่ โอ้โห แรงนะ แรงมากนะครับ เพราะว่าปกติมัน เอ่อ หกห้าสามสิบเปอร์เซ็นต์เอง อันนี้แปด ไม่ใช่ดิ เออ แค่หกห้าสามสิบเอง สาม สามสิบเท่าเอง แต่อันนี้มันเป็นแปดใช่ไหม แปดคูณหก แปดห้าสิบแปดหกสี่สิบแปด สี่พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เพราะว่าเนี่ยเวลาสมมุติมัน มันโดน โดนไอ้ เขาเรียกว่าไงนะ โดนลอยอ่ะ คือมันไม่สามารถฮิลได้นะ ก็คือมันโดนแน่ๆอ่ะ มันเหมือน damage burst นั่นแหละ แต่แค่ อ่า เขาเรียกว่าไง เนี่ยลอยอย่างเงี้ย มันไม่มีตัวฮิลได้ใช่ไหม มันก็คือลงมาปั๊บ มันก็เหมือนโดนไปแล้ว สี่พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะมันรอหกวิไง เออ ผมว่ามันโหดขึ้นเยอะเลยนะ มัน buff damage แรงขึ้นเยอะเลยอะ โหถ้าคิดสภาพดิถ้าสมมติใส่อัปเกรดธาตุอีกอะ มันจะเหลืออะไรครับเนี่ย โดนโดนทีก็คือลอยแล้วก็ตายคาลอยไปเลยนะครับ เพราะเห็นผมบอกว่าตัวนี้มันมีตัดเลือดด้วยนะ มันฮิวไม่ได้นะครับ คือมันลอยแล้วมันฮิวไม่ได้ไง แล้วไม่แล้วพอมันทะลุอมตะด้วยใช่ไหมมันลอยปั๊บมันก็ไม่มีอะไรช่วยเลยก็คือ โดนเต็มๆมานะครับ มาผมซื้อเลยแล้วกัน ยาวๆยาวๆ นี่ เนี่ยไหมมันติดติดไอ้นั้นคาลอยเลย ผมมาปั๊บก็ติดเลยอ่ะคือแบบ มันเขาไงมันรับ damage ไอ้ พิษเนี่ยแรงมากนะ ผมว่า meta ต่อไปอ่ะอาจจะมีตัวพิษมาเยอะกว่านี้นะถ้ามันพิษแล้วพิษแล้วตัดเลือดนะมีพิษแล้วตัดเลือดแล้วก็ combo กับลอยอ่ะสมมุติมีพิษตัวหนึ่งแล้วก็มีลอยตัวหนึ่งอะผมมองว่ามันแบบ โกงอ่ะโกงเลยเพราะว่า ตัวมันไม่สามารถฮิลได้ <laughs> อย่างที่ผมบอกมันไม่สามารถช่วยอะไรตัวตัวลอยได้อ่ะ เป็น meta ใหม่เลยแหละเนี่ยมัน combo ตัวบินนะนะให้ตัวการบินนะนะ ตัวการบินยิงได้เนี่ยเนี่ยเอามา combo กันเนี่ย เรียบร้อย ผมว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ buff ดีนะโหถ้าเป็นหนึ่งถ้าเป็น หนึ่งพัน นี่คือ หกพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ก็ สี่พันแปดร้อย ก็ ว่าเวอร์นะเริ่มเวอร์นะ เอาจริงๆผมมองว่าถ้าสมมติว่า buff อีกสักหน่อยนะเป็น พันเปอร์เซ็นต์ นี่คือจะโกงเกินนะผมว่าถ้ามัน พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือแค่นี้มันก็ตายคาลอยทุกคนเห็นปะเฮ้ยมันกระเด็นไม่ตาย damage ยังไม่จัดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยทีมนี้เริ่มเวอร์ผมเจอทีมอะไรครับเนี่ย ตรงนี้เอาทีมเต็มมาดีกว่า โหดูดิ ตายคาลอยบ้างไหมเนี่ย โอ้โหแต่ทีเขาอึดจัดเลยแล้วผมก็น่าจะแตก โอ้โหลูกนี้ทีมเต็มมาดีกว่าเริ่มตึง โอ้โหนี่ลีกอะไรครับเนี่ย ลีกนี้ผมจะแพ้เหรอ เงินหนึ่งโอ้ย ตรงนี้ทีมเต็มเลยอะ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ จริงผมอยากได้ตัวชนอีกสักตัวนะที่เป็นตัวชนไว้ใจได้แบบ เอ่อบาวมายากลหรือว่า เอ่อ อนูบิสเนี่ยหรือว่าอะไรอะเอ่อ ไอตัวที่ buff หลบ skill อะตัว collabo ก็ได้นะเดี๋ยวได้ตัวชนอีกสักตัวหนึ่ง เอามาแทนเลเก้นเนี่ย ผมขาดอะไรเนี่ย damage น้ำก็มีละ damage ไม้ก็มี damage แสงก็มี ขาด damage มืดเหรอ มืดก็ใช้นาฬิกาปลุกไป ผมว่าก็โอเคนะ มาตีหมดอะมาดิ อยากลองทีมด้วย ตีหมดอะไม่สนลูกใคร damage แสงมีสองตัวด้วยซ้ำนะ มาตัด ลอยลอย ยิ่งใส่โดนนี่คือโคตรแม่นเลยนะดิ ลงมาปั๊บก็ตายปุ๊บอะ ว่าอยากดูดูถูก damage ตอนลอยนะมันแรงมากนะ สี่พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลงมาปุ๊บก็ตายปั๊บแค่นั้นแหละ ตาย ผมว่าที่มันอยู่ไม่ถึงหกวิเพราะว่าไอ้ตัวตัวมันตายก่อนนะเมื่อกี้ที่มันจะมีบางช่วงที่แบบ ไอ้เต่าเลนนะที่มันลงมาก่อนคือมันลงมาปั๊บมันเขามันตายนะมันตายปั๊บมันลูกโป่งมันก็เลยแตกนะ คือลอยปั๊บลงมาตายแหละอืมตายก็ลูกโป่งแตก โอ้ย อะไรเนี่ยทำไมผมเจอแต่เริ่มตึงๆแล้ว นี่ทำไมลีกนี้มันมันใช่เหรอเนี่ย โหนี่ขนาดผมว่าผมก็ตึงนะ เฮ้ยทำไมเหล็กนี่มันผมไม่ได้รีด้วยแหละมันโหแล้วแอลอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตบผมเป็นขี้เลยเฮ้ยอ้อ หลับไปอีกทีม อะไรครับเนี่ย ผมเจออะไรครับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับผมหลับ หลับเต็มตื่นตื่นเต็มประตู โอ้ อ้อ เปิดนี่ย้อมใจดีกว่าแล้วนะอ๋อมีนี้ด้วย ปลุกพลังเฉียงใช่ไหม ก็ได้อยู่ น่าจะเอาม็อบก่อนไหมหรือว่าจะเอาตัวนี้ดีอะ โอเคหมด ผมยังไม่ได้เก้าดาวเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยว วันนี้จะต้องไปฟาร์มเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าทำเก้าดาวได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ